ขณะที่ล่าสุดเนี่ยก็มีความเห็นมาจากฝ่ายของรัสเซียนะคะซึ่งต้องบอกว่ามีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับ ผู้นำของอิหร่านอยู่นะคะ ดิมิทรี เพสคอฟนะคะโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียเนี่ยบอกว่า ให้สัมภาษณ์นะคะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองในอิหร่านเนี่ยเป็นเรื่องที่รับไม่ได้และการลอบสังหารผู้นำสูงสุดของอิหร่านเนี่ยมีแต่จะสร้างปัญหามากมายตามมาโดยรัสเซียจะตอบสนองในทางลบอย่างมากหากว่าคาเมเนอีถูกสังหาร ทั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าความสัมพันธ์อิหร่านแล้วก็รัสเซียเนี่ยแนบแน่นขึ้นนะคะนับตั้งแต่รัสเซียทำสงครามกับยูเครนโดยสองประเทศเนี่ยยังได้มีการลงนามเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ระหว่างกันด้วย
رئیس جمهور آمریکا زبان به تهدید کار هم تهدید می‌کنه، هم
และความเห็น ของเปสคอฟเนี่ยก็ต้องบอกว่า
با یک بیان
รุนแรงที่สุดจากฝั่งรัสเซียต่อสถานการณ์การเผชิญหน้าที่เกิดขึ้นระหว่างอิหร่านและอิสราเอล
صریح و غیر قابل قبولی از نظر ایران صریحا می‌کنه که یک تسلیم بپذیریم.
เพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันก็ไปสร้างความกังวลในรัสเซียเช่นกันนะคะว่า
وقتی این
หากคาเมเนอี ล้ม
می‌کنه واقعا تهدید
หากระบอบการปกครองที่เป็นอยู่
اولا تهدید رو
ของอิหร่านเนี่ยล่ม สลายลงนะคะ
به کسی می‌کنن
รัสเซียเนี่ ยจะสูญเสียพันธมิตรที่ใกล้ชิดที่สุดในตะวันออกกลางไป
که از تهدید می‌ترسه. البته آمریکایی‌ها.
และล่าสุดวันนี้นะคะ ก็มีความพยายามจากประเทศหลายประเทศในยุโรปนะคะที่จะเข้ามา จัดการกับเรื่องวิกฤตที่เกิดขึ้นนะคะมาบรรเทาวิกฤตที่เกิดขึ้นโดยรัฐมนตรีต่างประเทศของหลายชาติในยุโรปได้แก่อังกฤษฝรั่งเศสแล้วก็เยอรมนีเนี่ยจะพบหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านในนครเจนีวาของสวิตเซอร์แลนด์วันนี้นะคะเพื่อที่จะพูดคุยกันโดยมุ่งโน้มน้าวให้อิหร่านเนี่ยกลับไปสู่โต๊ะเจรจาหันกลับไปหาวิธีทางการทูตในแก้ปัญหาในการแก้ปัญหาความขัดแย้งที่ดำเนินอยู่ตอนนี้ค่ะ นี่เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะคะที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความตึงเครียดในตะวันออกกลางนะคะจากการเผชิญหน้ากันระหว่างอิสราเอลแล้วก็อิหร่านนะคะก็จะเห็นว่ามีตัวแสดงมากมายนะคะอยู่ใน เรื่องนี้นะคะทั้งคู่ขัดแย้งโดยตรงระหว่างอิสราเอลแล้วก็อิหร่านรวมถึงพันธมิตรนะของสองฝ่ายด้วยซึ่งการตัดสินใจเนี่ยแน่นอนนะมัน เป็นเรื่องที่ต้องจับตานะคะแล้วก็สองสัปดาห์นะคะที่ทรัมป์บอกว่า สองสัปดาห์เขาให้เวลาสองสัปดาห์ในเรื่องของ deadline เพื่อมันอาจจะมีการเจรจาเกิดขึ้นนะคะหลังจากนั้นเนี่ยเขาจะ ตัดสินใจนะคะว่าสุดท้ายเนี่ยจะนำสหรัฐเข้าไปร่วมวงในการโจมตีอิหร่านหรือไม่วันนี้เนี่ยก็คือครบรอบเจ็ดวันกำลังก้าวเข้าสู่สัปดาห์ที่สองสถานการณ์เนี่ยไม่ได้ดูจะบรรเทาลงเลยนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ดีเนี่ยตอนนี้ทุกสายตานะคะจับจ้องไปที่สหรัฐไปที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐนะคะว่าจะเอาอย่างไรนะคะจะ สนับสนุนนะเข้าร่วมกับอิสราเอลในการโจมตีอิหร่านหรือไม่นะคะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีความพยายามอย่างต่อเนื่องของฝ่ายอิสราเอลในการที่จะโน้มน้าวทรัมป์ซึ่งล่าสุดนะคะเมื่อคืนเนี่ยมีการแถลงออกมาจากโฆษกทำเนียบขาวของสหรัฐนะคะพูดถึงเรื่องนี้โดยบอกว่าทรัมป์เนี่ยได้กำหนด deadline เอาไว้สองสัปดาห์ที่จะตัดสินใจว่าสหรัฐเนี่ยจะร่วมกับอิสราเอลหรือไม่โดยบอกว่าสองสัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นการเปิดทางนะคะให้การเจรจาเพื่อที่จะหาทางยุติความขัดแย้งเนี่ยมีโอกาสได้เกิดขึ้นเพราะบอกว่ามันมีโอกาสสูงที่การเจรจากับอิหร่านเนี่ยจะเกิดหรือไม่เกิดก็ตามนะคะเราลองไปฟังเสียงโฆษกทำเนียบขาวที่พูดถึงเรื่องนี้กันค่ะ
Regarding the ongoing situation in Iran, I know there has been a lot of speculation amongst all of you in the media regarding the president's decision-making and whether or not the United States will be directly involved. In light of that news, I have a message directly from the president, and I quote, "Based on the fact that there's a substantial chance of negotiations that may or may not take place with Iran in the near future, I will make my decision whether or not to go within the next two weeks." That's a quote directly from the president for all of you today.
นั่นคือถ้อยแถลงจากโฆษกทำเนียบขาวนะคะบอกว่าทรัมป์เนี่ยจะตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมนะคะโดยตรงในความขัดแย้งนี้หรือไม่เนี่ยอีกสองสัปดาห์เดี๋ยวจะตัดสินใจนะคะอีกด้านหนึ่งนะคะมีรายงานจาก ซี บี เอส สื่อในสหรัฐเนี่ยนะคะเขาระบุว่าหากจะโจมตีอิหร่านเนี่ยจุดสำคัญที่ทรัมป์จะพิจารณาก็คือเรื่องของโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมฟอร์โดซึ่งอยู่ใต้ดินลึกลงไป แปดสิบถึงเก้าสิบ เมตร ซึ่งจะทำลายโรงงานฟอร์โดของอิหร่านได้เนี่ยนะคะมันต้องใช้ระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์ จี บี ยู ห้าสิบเจ็ด นะคะแล้วก็ต้องบรรทุกด้วยเครื่องบิน บี ทู ของสหรัฐเท่านั้นแล้วก็นักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็มองว่าถ้าจะทำลายตัวของ โรงงานใต้ดินนี้ได้จริงๆเนี่ยนะคะมันน่าจะต้องใช้ระเบิดมากกว่าหนึ่งลูกเพราะว่าเขามองว่าจะต้องโจมตีจุดที่เป็นเป้าหมายหลายๆครั้งนะคะถึงจะมีโอกาสทำลายโรงงานเสริมสมรรถนะยูเรเนียมแห่งนี้ได้เพราะว่าหนึ่งคืออยู่ลึกลงไปนะคะแล้วก็มีการคุ้มกันที่ต้องบอกว่าเข้มข้นมากนะคะโดยอิสราเอลเนี่ยไม่มีอาวุธที่มีศักยภาพในการทำลายโรงงานฟอร์โดได้ด้วยตัวเองที่ผ่านมาเนี่ยรายงานก็ระบุมาตลอดนะคะว่าเนทันยาฮูแล้วก็พันธมิตรของเขาเนี่ยพยายามที่จะโน้มน้าวสหรัฐให้เปลี่ยนจุดยืนมาสนับสนุนการโจมตีของอิสราเอล ซี บี เอส รายงานอ้างอิงแหล่งข่าวหลายรายเลยค่ะบอกว่าทรัมป์เนี่ยได้รับการสรุปข้อมูลแล้วทั้งในแง่ของความเสี่ยงแล้วก็ผลประโยชน์ที่จะได้รับหากสหรัฐโจมตีโรงงานฟอร์โด โดยระบุนะคะบอกว่าทรัมป์เนี่ยจะนำสหรัฐเข้าร่วมหากจำเป็นเพื่อทำลายโรงงานดังกล่าว และเขากำลังทบทวนทางเลือกของตัวเองอยู่ ซี บี เอส เนี่ยบอกนะคะบอกว่าทรัมป์ยังได้หารือนะคะเรื่องโลจิสติกของการใช้ระเบิดบังเกอร์บัสเตอร์ด้วย ซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยบอกกับ ซี บี เอส บอกว่าทรัมป์เนี่ยเชื่อว่ามีทางเลือกไม่มากนัก จะปิดจ็อบทำลายโครงการนิวเคลียร์อิหร่านได้ต้องทำลายโรงงานฟอร์โดเท่านั้น แต่ขณะเดียวกันนะคะแหล่งข่าวก็บอกกับ ซี บี เอส บอกว่าแต่หนึ่งใน option ที่ทรัมป์พิจารณาเนี่ยก็คือเรื่องการที่ให้อิหร่านปิดการใช้โรงงานฟอร์โดด้วยตัวเอง หากว่าบรรดาผู้นำอิหร่านเลือกที่จะทำ ก่อนหน้านี้นะคะ ซี บี เอส สื่อเจ้านี้เนี่ยรายงานว่าทรัมป์ได้อนุมัติแผนการโจมตีอิหร่านแล้วเมื่อวันอังคาร แต่ว่ายังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้าย และเจ้าหน้าที่กระทรวงกลาโหมสหรัฐก็เผยกับ ซี บี เอส เมื่อวันพุธที่ผ่านมา บอกว่าทรัมป์เนี่ยชะลอการตัดสินใจเอาไว้หากอิหร่านเห็นชอบละทิ้งโครงการนิวเคลียร์ของตัวเอง ซึ่งสิ่งที่ ซี บี เอส รายงานอ้างอิงแหล่งข่าวในรัฐบาลสหรัฐเนี่ยนะคะ ก็ไปสอดคล้องกับท่าทีของทรัมป์ก่อนหน้านี้ เมื่อวานเนี่ยที่เราได้รายงานกันไปก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีไอเดียอยู่แล้วแหละ มีแนวคิดอยู่แล้วในใจนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเขาจะตัดสินใจขั้นสุดท้ายไม่นานก่อน deadline เราลองย้อนไปฟังเสียงทรัมป์ด้วยกันค่ะ
Do you think the regime there could fall?
Sure, anything could happen, right? Of that? Sure, that could happen. Yeah, I have, I have ideas as to what to do, but I haven't made a final. I like to make the final decision one second before it's due, you know, because things change. I mean, especially with war. Things change with war. It can go from one extreme to the other.
แต่ว่านอกจากเรื่อง deadline สองสัปดาห์นะคะที่ทรัมป์เนี่ยจะตัดสินใจว่าจะเข้าร่วมการโจมตีอิหร่านหรือไม่แล้วนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องบอกว่าน่าสนใจที่โฆษกทำเนียบขาวแถลงเมื่อคืนนี้ ก็คือการที่เธอบอกว่าอิหร่านเนี่ยอาจสามารถผลิตอาวุธนิวเคลียร์ได้ภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ โดยบอกว่าอิหร่านเนี่ยมีสิ่งที่ต้องการมีสิ่งที่จำเป็นทั้งหมดแล้ว ที่เหลือเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของอายาตอลเลาะห์คาเมเนอี ผู้นำสูงสุดของอิหร่านเท่านั้นว่าจะทำไหม เราลองไปฟังเสียงโฆษกทำเนียบขาวในเรื่องนี้กันค่ะ
Let's be very clear. Uh, Iran has all that it needs to achieve a nuclear weapon. Uh, all they need is a decision from the supreme leader to do that. And it would take a couple of weeks to complete the production of that weapon, which would, of course, pose an existential threat, not just to Israel, but to the United States and to the entire world. And that is something that the entire world, including countries like Russia, is in agreement with, that Iran should not and cannot obtain a nuclear weapon. And that's why the president believes that, and he's believed that, again, not just his political career, but uh, frankly, his entire life.
So it sounds like it's the former.
Michael.